สวัสดีค่ะพบกับน้องหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหญิงสิไปใส่หงบอค่ะมาเจอเสาแล้วค่ะ เอาเสื้อผ้ามาซักค่ะที่ตลาดกระทุ่มแบนค่ะ มีผ้าห่มผ้าหยังผ้านวมค่ะซักแห้งนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาบ่พอค่ะเฮาต้องซักแล้วก็อบไปเลยอะค่ะ เสียประมาณไม่เกิน ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ทั้งหมดค่ะ ต้องซักแล้วก็แห้งแล้วก็เอาไปเก็บค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ภารกิจเฮาหลายค่ะ หลายค่ะตอนนี้อยู่แยกกระทุ่มแบนนะคะ มาถึงแล้วจ้า เขาซักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ เฮากับบ่พลาดที่จะรีบมาซักแต่เช้านะคะ เพราะอยู่บ้านคิวบ่ว่างค่ะ แล้วก็หันคิวว่างกับบ่มีหม่องตากค่ะ เพราะว่าหยัง เออมื้อนี้วันหยุดค่ะ วันหยุดคนก็สิซักผ้าหลายในบ้านก็สิบ่มีหม่องตากแล้วก็สิบ่แห้ง แต่เฮาก็จะถือเขาเรียกว่าซื้อเวลาแล้วกัน เฮ็ดงานหลายอย่างค่ะมื้อนี้ ก็ต้องซื้อเวลาตื่นมาแต่เช้าค่ะมื้อนี้ก็ซักผ้าแล้วก็สิไปล้างรถค่ะเพราะมื้ออื่นต้องเก็บของขึ้นรถเดินทางวันพุธนะคะ เพราะวันอังคารประชุมไม่มีเวลาค่ะ เดินทางไปต่างจังหวัดคือเก่านะคะ อันนี้ถึงแยกกระทุ่มแบนแล้วก็ประตูโขงกระทุ่มแบนนะคะเฮาก็สิ ไปร้านซักผ้าค่ะเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะบ่ต้องห่วงว่าร้านเขาบ่เปิดนะคะ ก็เลยพันถ่ายบรรยากาศชีวิตประจำวันของน้องหญิงให้เมืองค่ะว่าวันนี้เมื่อหาดมาห้ามาจะเสาร์ค่ะค่ะหามาซักผ้านะคะ ซื้อความสะดวกสบายประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ โดยประมาณกสิเสียทั้งซักทั้งอบค่ะ เราก็จะมาหยอดเหรียญตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เขามีบริการดีค่ะ ง่าย อันนี้เข้าตลาดกระทุ่มแบนค่ะ ตลาดกระทุ่มแบนก็ เอ๊ะทำไมมันเงียบอย่างนี้ แปลกไหม แปลกเงียบมาก เออ นี่ร้านซักผ้าอยู่ฝั่งขวามือค่ะ ซักอบอยู่สี่ชั่วโมงนะคะ เฮากะเอารถมาจอดมาที่ซักก็จอดคนก็ซักหลายนะคะ ถือว่าคนซักหลาย ซุมื้อนี้คนอาศัยความสะดวกสบายค่ะ บ่ว่าผู้ใดค่ะ เป็นเมิดค่ะ ใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ มีตลาดเช้าด้วยนะ แต่เราก็ต้องไปยูเทิร์นใกล้แน่ค่ะ เพราะว่า ที่ยูเทิร์นที่นี่เป็นตลาดเก่าไม่มีที่ยูเทิร์นนะคะ ต้องไปยูเทิร์นไกลหน่อย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็ซักไปเลยหยอดเหรียญนะคะ หรือก็ก็จะมีแอปให้ให้ใส่ สามารถยูเทิร์นตรงนี้ได้นะคะแต่ว่าโอ้โหน้องหญิงสกายยูเทิร์นมามันมันแคบค่ะ มันแคบค่ะแต่การต้นสอบกันอาจจะได้อยู่บ้างค่ะอ่ะยูเทิร์นก็ได้อยู่นี่แหละถ้าเป็นเอ่อชั่วโมงแบบเร่งด่วนยูเทิร์นไม่ได้นะจะบอกให้เขาก็ห้ามยูเทิร์นนั่นแหละอ่ะไม่อยู่แล้วค่ะไม่มีงานงานเฉพาะหรอไม่อยู่แล้วค่ะเพราะว่าอันตรายไปอยู่ในสิ่งที่เขาให้อยู่แล้วกันเนาะตรงไปนี้ก็จะเป็นตลาดเอ้ยจะไปโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลกระทุ่มแบนค่ะนี่หากกับมายูเทิร์นตรงเทศบาลค่ะเทศบาลเมืองกระทุ่มแบนค่ะมายูเทิร์นตรงนี้นะคะอันนี้คือแบบดีที่สุดแล้วที่ยูเทิร์นเกิดอะไรขึ้นนี่เทศบาลเมืองกระทุ่มแบนนะคะตรงนี้เขาจะเป็นที่ให้รถใหญ่ยูเทิร์นนะคะหรือว่ารถเล็กที่ไม่กล้ายูเทิร์นตรงอื่นหรือว่าตรงหลักเป็นที่หลักแหละที่เขายูเทิร์นค่ะนี่แหละค่ะเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนเก่าค่ะมันก็สิเก็บแคบแน่ค่ะอันนี้ก็มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้เป็นดับเพลิงนะคะไม่สบายเหรออุ้ยคนเสียเหรอไปค่ะไปค่ะใส่เวลานะคะอุ้ยระวังนะคะใช้เวลาค่ะเดี๋ยวสายมาสิไม่มองจอดค่ะอันนี้คือใกล้บ้านที่สุดแล้วค่ะนั่นอาจจะเป็นอ่อมหน่อยค่ะอันนี้คือใกล้บ้านที่สุดแล้วที่ซักอบรีดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าคิวจะยาวช่วงนี้เขานิยมกันมากร้านสกอับร้านซักรีดแต่ถ้าเป็นร้านดอลลี่บาร์เขาแถมน้ำยาปรับผ้านุ่มพร้อมแถมน้ำยาซักผ้าพร้อมมีหน้าที่หยอดเหรียญอย่างเดียวค่ะแต่ที่อื่นก็เราต้องนำน้ำยาซักผ้าไปเองนะคะหรือว่าจะหยอดห้าบาทซื้อน้ำยาซักผ้าห้าบาทซองละห้าบาทไม่ใช่ห้าบาทนะซองละห้าบาทแล้วแต่เราจะใช้กี่ซองนะคะแต่เล่นในบาร์ก็ดีถือว่าถูกที่สุดแล้วค่ะแต่ที่นี่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่าอันนี้เราใกล้กระทุ่มแบนที่สุดแล้วนี่ไงคะร้านซักผ้าเราก็หาที่จอดค่ะมองจอดเราก็สิไปหามองจอดนะคะมองนี้จอดได้ปะได้มั้งเขาให้จอดหรือเปล่าไม่รู้น่าจะจอดได้นะคะเราจะมาซักผ้าตรงนี้ ก็ออกพอดี นี่ร้านตรงนี้ซักอบรีดยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็เอาพอดีละ แล้วก็เสียบเข้าไปค่ะ เลือกเอาแล้วก็เสียบเข้าไปเลย อืม เสียบเข้าไปนะคะ อันนี้ก็ใช้แอปได้ด้วยนะ ที่นี่ก็ใช้แอปให้ด้วยด้วยนะคะ แอปแบบผ่านโอนผ่านสแกนนะคะ นะคะเราก็ขยับมาใกล้ๆเดี๋ยวมันใกล้หน้าร้านเขา เออเดี๋ยวมันก็ หนึ่งเออเพื่อที่จะให้เราออกได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านซักผ้าค่ะ เสร็จไปแล้วการซักผ้าอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ เราใช้เครื่องซักผ้าสิบสี่กิโลห้าสิบบาทค่ะตัวนี้หยอดเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะคะสตาร์ท เรียบร้อยค่ะแล้วก็ล็อกไปเลยค่ะ เขาจะใช้เวลาสักประมาณยี่สิบแปดนาทีนะคะโปรแกรมก็จะแจ้งขึ้นมานะคะหลังจากนั้นเราถึงจะ ไปอบค่ะ หลังจากรอเวลาซักผ้าเราก็จะพากันไปที่ ไม่ใช่เราดิเรา น้องหญิงคนเดียวค่ะ ลืมลืมลืมไปซื้อ ไปซื้อของที่ตลาดเช้านะคะเป็นหลับเป็นหลับเพราะว่าใช้เวลายี่สิบแปดนาทีก็นานอยู่ค่ะ ยี่สิบแปดนาทีก็ถือว่าแบบ นานอยู่นะตอนในตอนเช้ามันมีหม่องจอดรถมันก็เลยย่างได้ค่ะฮักอะไรย่างรอบตลาดกระทุ่มแบนค่ะ ตลาดกระทุ่มแบนมีของขายเยอะแยะเลยอยากกินหยังก็ซื้อได้ค่ะอันนี้ ซื้อได้เลยค่ะตลาดตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นคิวรถ ไปออมน้อยนะคะ คิวรถไปออมน้อยตลาดก็มีตลาดเช้าก็ย่างได้บ่มันยังว่าทันหอนค่ะ ยังว่าทันหอน มาซักผ้าก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิป ตลาดกระทุ่มแบนค่ะสำหรับ คนไหนคิดฮอดอดีตกระทุ่มแบนค่ะคนไหนที่เคยมาอยู่กระทุ่มแบนกะ เบิ่งบรรยากาศนะคะก็บ่ค่อยเปลี่ยนปานใดค่ะในตลาดเพราะว่า ทุกอย่างก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดเลยค่ะ แม่นค่ะ วันนี้ครับจะมีตลาดวันอาทิตย์นะคะ แต่ห้ามบ่ได้เลาะค่ะเพราะว่า บ่มีแนวสิซื้อบ่มีแนวสิ เลาะค่ะเราก็เลย ย่างค่ะย่าง เดินไปค่ะ อันนี้จะเป็นคิวรถไปมหาชัยนะคะ ร้านผลไม้ ร้านผลไม้ค่ะ ย่างรอที่สวยๆก็ย่างรอเป็นเรื่องปกติ นี่ไงตลาดถ้าก็ซื้อของของกินอันนี้ก็น่ากิน มารอมาซื้อค่ะ ถ้ามีเอียงแบบ เราอยากจะ กินก็สามารถที่จะกินได้นะคะ จะบอกว่าของคนขายหลาย เดี๋ยวก็ซื้อของก็ได้ค่ะ ซื้อกับคงกับข้าวไปกินค่ะ ไก่หนังทอด เป็นยี่สิบห้า ไอ้ยี่สิบเหรอ ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ เดินไปร้านซักผ้านะคะ ได้เนี่ยเนี่ยมากิน กินทองทองหมูยอแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ อีบรรยากาศดี เห็นยังจะเศร้าแล้วก็จบนะคะ สปา อันนี้ขี่รถไปอ้อมหน่อย ขี่รถไปอ้อมหน่อยค่ะ ถ้าก็ขี่รถกระทุ่มแบนก็จะอยู่ฝั่งนู้น ข้างหลังค่ะยางมา ยางผ่านมาวังหันนะคะ กลับบ้านเรานะคะไปซักผ้า ไก่สีหอดเวลาแล้วค่ะกะ มาองมาอบค่ะ อันนี้หนึ่งแปดเก้านะคะ ดี หนึ่งแปดเก้า ถึงแล้วถึงแล้วอุ้ยซาลาเปา ค่ะมีซาลาเปาขายด้วย นี่ร้านซักอบบริการตัวเองค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ถึงแล้วค่ะสบายๆค่ะ ถึงเวลาอบแล้วค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบแปดนาทีค่ะยอดอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะเฮากะเนี่ยมีโปรแกรมแจ้งเตือนนะคะ จะบอกว่าหลังจากนั้นกะแจ้งโคโลนะคะ สักพักประมาณยี่สิบกว่านาทีเฮากะได้กลับแล้วจ้า